เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้อมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตา ของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเราให้ว่างๆ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียนเรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่ นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ปลดปล่อยวางทำใจว่างๆ แล้วก็นึกถึงบุญที่เราทำผ่านมา นับภพนับชาติไม่ถ้วน ตั้งแต่ ปฐมชาติที่ เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้สร้างบุญบารมีความดี กันมานับภพนับชาติไม่ถ้วน จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันชาตินี้ เป็นบุญเล็กบุญน้อยบุญปานกลางบุญใหญ่ บุญทุกชนิดเลย ให้มารวมเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายกันมา2 เส้น เรานำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น และก็เป็นต้นทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย เมื่อท่านปล่อยวางจากทุกสิ่งแล้ว ใจของท่านก็จะมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้นะจ๊ะ แล้วพอถูกส่วนท่านก็จะเห็นไปตามลำดับ ในสิ่งที่ มีอยู่ในตัวของท่าน ตั้งแต่กายในกาย ดวงธรรมในดวงธรรมเป็นต้น จนกระทั่ง เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระอรหันต์กัน ทุกพระองค์เริ่มหยุดใจอยู่ที่ตรงนี้แหละ ศูนย์กลางกายฐานที่7เพราะฉะนั้นเราก็นึกถึงดวงบุญดังกล่าวนั่นแหละ ที่ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย กลม รอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญ คือไม่จ้าตานะ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7 เป็นดวงกลมกลมใสๆคล้ายดวงแก้ว กลมรอบตัว ใส เหมือนกับเพชรที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย อย่างน้อยก็ใส เหมือนกระจกคันช่องที่ส่องเงาหน้า หรือใส อย่างน้อยก็เหมือนก้อนน้ำแข็งใสๆนะจ๊ะ อยู่ใน ศูนย์กลางกายฐานที่7หรือจำง่ายๆว่าอยู่ แถวๆบริเวณกลางท้อง ของเรานะจ๊ะ ให้เอาใจมาตรึกนึกถึงดวงใส หยุด ใจอยู่ที่กลางดวงใสๆ พร้อมกับประคองใจ ด้วยบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆ ให้สม่ำเสมอ ไม่เร็วไม่ช้านัก โดยเสียงคำภาวนา ดังออกมาจากกลางท้อง กลางดวงแก้วใสๆ ที่เราตรึกเอาไว้นั่นนะจ๊ะ ที่นึกเอาไว้นะอย่างสบายนั่นนะ ภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาสัมมาอรหังไปเรื่อยๆ พร้อมกับตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ อย่างนี้เรื่อยไป กี่ครั้งก็ได้ จะกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนครั้งก็ได้ จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง พอใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเอง ก็จะมีอาการคล้ายๆเราลืมภาวนาไป แต่ว่าใจไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น หรือมีความรู้สึกว่า เราอยาก หยุดใจนิ่งอยู่ที่กลางดวงใสๆอย่างนี้อย่างเดียว ไม่อยากจะภาวนา สัมมาอรหังต่อไป ธรรมใดมีอาการหรือความรู้สึกอย่างนี้เนี่ย เราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหังอีก แต่ว่าเมื่อใด ใจฟุ้ง ไปคิดเรื่องอื่น เราจึงย้อน กลับมา ภาวนาสัมมาอรหังใหม่ ให้ประคับประคองใจกันไปอย่างนี้ ส่วนใครที่ถนัดนึกถึงองค์พระ พอคุ้นเคย ก็นึกถึงองค์พระ แทนดวงแก้วก็ได้ องค์พระนั้น จะทำด้วย วัสดุอะไรก็ได้ แต่ก็นึกน้อมไว้กลางกายฐานที่7บริเวณกลางท้อง ในระดับที่เรามั่นใจว่า ตรงนี้ เป็นศูนย์กลางกายฐานที่7นะจ๊ะ และกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมาอรหังในทำนองเดียวกัน เราคุ้นเคยอย่างไหน เราก็เอาอย่างนั้นไปก่อน เพราะว่าวัตถุประสงค์ ของการ กำหนดบริกรรมนิมิตดังกล่าว เพื่อให้ใจนะ มาหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นต้นทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน ซึ่งอยู่ภายในตัวของเรา จะต้องผ่านไปในกลางกาย แล้วก็ หลุดพ้นไปตามลำดับ โดยการเข้าถึงสภาวธรรมที่ ละเอียดลุ่มลึกไปตามลำดับ วัตถุประสงค์ก็ มีเพียงแค่นี้คือต้องการให้ นำใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ ประดุจยวดยานพาหนะนั่นแหละ นำ ใจมาหยุดมาเชื่อมโยงใจหยุดนิ่งกับศูนย์กลางกายฐานที่7พอถูกส่วนแล้วเนี่ย บริกรรมนิมิตนั้นมันก็จะ เลื่อนหายไปถูกปล่อยไป เพราะว่าใจจะ ตกศูนย์ เข้าไปสู่สภาวะธรรมอีกมิติหนึ่ง มันจะเคลื่อนเข้าไปเอง แล้วก็ เห็นไปตามลำดับ เห็นดวงธรรมในดวงธรรมเห็นกายในกาย ตั้งแต่กายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์กายรูปพรหม กายรูปพรหม กายธรรมโคตภูกายธรรมโสดาบัน กายธรรมพระสกิทาคามีกายธรรมพระอนาคามี และก็กายธรรมพระอรหันต์ ที่จะโตใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ซ้อน กันอยู่ กายในกาย คือกายภายในอยู่ซ้อนอยู่ในกายภายนอก กายภายในซ้อนอยู่ในกายภายใน เป็นลำดับกันไปอย่างนี้ กายเป้าหมายคือกายธรรมพระอรหัตผล หน้าตัก20 วาสูง20 วา ใส บริสุทธิ์ ใสเกินใส เป็นกาย สุดท้ายนะจ๊ะ นั่นคือเป้าหมาย เพราะฉะนั้นตอนนี้ เราก็ประคับประคอง ใจของเราเนี่ยให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างสบายๆแต่อย่าไปใช้ ลูกติดตากดลงไปดูนะจ๊ะ อย่าลุ้นอย่าเร่งอย่าเพ่งอย่าจ้อง ให้มองเฉยๆด้วยใจ ที่สบายๆเริ่มต้นไม่ชัดก็ไม่เป็นไร เพราะการเห็นภาพภายใน มันจะต่างจากการเห็นภาพภายนอก ภาพภายนอกเนี่ย พอเราลืมตาก็เห็นได้ชัดเจนเลย ของใกล้ก็เห็นชัดเจนมาก ของไกลก็เห็นได้ชัดเจนน้อย แต่ข้างในนี่ เวลาภาพบังเกิดขึ้น มันจะมีแสงสว่างมาก่อน แล้วมองผ่านแสงสว่างไป ก็จะค่อยๆเห็น ค่อยๆเห็นอย่างเรือนราง เมื่อเราเห็นวัตถุตอนฟ้าสางๆนั่นแหละ เห็นคนเห็นสัตว์สิ่งของตอนฟ้าสางๆแล้วก็พอใจเรายิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ก็จะยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่น้อยกว่าลืมตาเห็น กระทั่งชัดเท่าลืมตาเห็น และชัดยิ่งกว่าลืมตาเห็น เป็นไปตามขั้นตอนอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปใจร้อน เพราะว่าภาพภายในกับภายนอก มันจะแตกต่างจากตรงนี้หน่อยหนึ่ง นานๆก็จะมีสักคนหนึ่ง ที่พอหลับตาปุ๊บก็เห็นภาพภายในปั๊บ แต่ก็ยังไม่ถึงกับชัดมากในระดับลืมตาเห็น แต่ก็เห็นอยู่ จะเป็นดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆอยู่ภายในอาจารย์ เพราะฉะนั้นในกรณีที่ เราค่อยๆเห็นอย่างนั้น นั่นถูกต้องแล้ว อย่าพยายามไปบีบไปเค้นภาพให้มันชัด ไม่ต้องทำตาหยีแบบเราดูวัตถุภายนอก มีให้ดูแค่ไหน เราก็ดูไปแค่นั้นไปก่อน อย่างสบายๆ เพราะวัตถุประสงค์ ต้องการนำใจของเรา ที่ฟุ้งซ่านไปภายนอก กลับมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ตั้งดั้งเดิมที่ถูกต้อง ในตำแหน่งที่ถูกต้องคือศูนย์กลางกาย ฐานที่7ตรงนี้นะจ๊ะ แล้วต่อจากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ให้ทำหยุดทำนิ่งเลยไป พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทวมุนีสดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ท่านก็ สอนเอาไว้ว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จ ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ หมายความว่าเราไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ทำแบบเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ท่านหยุดใจอยู่ตรงนี้ อย่างเดียว ใจหยุดได้ก็เป็นสมณะ แล้วก็เห็นสมณะ ก็ได้คำว่าสมณะหยุดแล้ว หมายเอาหยุดใจภายใน ไม่ได้หยุดอาการเคลื่อนไหวภายนอก ภายนอกเคลื่อนไหว แต่ว่าภายในหยุดนิ่ง หมายเอาตรงนี้นะจ๊ะ เมื่อ เราจับหลักได้ว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์อย่างนี้แล้ว แต่จากนี้ไปก็ตั้งใจ ประคับประคองใจให้หยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้นะจ๊ะ เช้านี้อากาศสดชื่นเย็นสบาย เหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคน จะได้ประกอบความเพียร อย่างถูกหลักวิชา เพื่อให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ถูกวัตถุประสงค์ ของการ มาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ให้ตั้งใจประกอบความเพียรให้ดี ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ